สวัสดีครับท่านผู้ชมเรื่องร้อนวันนี้ไม่มีอะไรที่จะ ร้อนแรงมากไปกว่าปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ ล่าสุดอย่างที่ท่านผู้ชมรู้ดีก็ มีการทำโพลท่านผู้ชมพรรคพลังประชารัฐมีการทำโพลสอบถามเรื่องคะแนนนิยมของสสในพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็มี ผลออกมาว่า สิบสี่ คนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมี สี่ คนที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็ สิบ คนเนี่ยตกเกณฑ์ เรื่องนี้ก็มีการไปเสาะหาไปสืบค้นกันว่าที่สุดแล้วใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังการทำโพล ฝั่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคก็โยนไปให้พลเอกประวิตรว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นคนสั่งให้ทำโพลเพื่อที่จะดูจุดอ่อนจุดแข็งเพื่อที่จะประเมินว่า ผู้สมัครของพรรคในอนาคตเนี่ยทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเสนอใครแต่ว่าล่าสุดก็มีปัญหาเพราะว่าฝั่งพลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์และท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ทำท่านไม่ได้สั่งในพรรคถ้าท่านไม่สั่งเนี่ยก็ไม่มีใครทำแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องของการ ดูคะแนนนิยมของผู้สมัครของพรรค พลังประชารัฐ ที่จะลงเลือกตั้งในอนาคตเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลือกตั้งเนี่ยยังไม่มี แล้วก็อีกนานกว่าจะทำแล้วก็สมมุติถ้ามีการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยคนที่จะได้ ลงพื้นที่ได้เป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องคัดเลือกจากตัวสสเก่าเพราะงั้นตอนนี้ไม่มีเรื่องโพล ไปไปมามานี่ร้อยเอกธรรมนัสก็หน้าแหกก็กลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะเพราะว่า พลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็ ท่านก็ออกมาบอกแล้วว่าท่านไม่ได้ทำโพลแต่ว่าปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ไม่จบไม่สิ้นท่านผู้ชมล่าสุดเนี่ย มีข่าวเลยท่านผู้ชมเป็นข่าวใหญ่ก็คือว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดเนี่ย พลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการเรียก หก รัฐมนตรีแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ สามคนนี้ก็มาจากกลุ่มสามมิตรก็มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณอนุชานาคาศัย แล้วก็อีกสามคนนี้ก็มีคุณสุชาติชมกลิ่น กวนชลบุรีแล้วก็คุณมีเสี่ยโอเสี่ยโอก็คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ อีกคนหนึ่งก็คุณสันติพร้อมพัฒน์ก็เป็นหกคนที่ เป็นรัฐมนตรีแกนนำของพรรคพลังประชารัฐก็ถูกพลเอกประยุทธ์เนี่ยเรียกไปคุยที่ตึกไทยคู่ฟ้าหลังการประชุมครม.ก็ได้มีการ ปรับทุกข์ผูกมิตรกันแต่ว่าประเด็นหลักเนี่ยท่านผู้ชมก็มีการพูดกันถึงเรื่อง ภายในพรรคพลังประชารัฐ ต่างคนต่างก็สะท้อนเรื่องของปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยให้นายกฟังอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้นายกเนี่ยก็ไม่ได้เข้าพรรคจริงๆจังๆเพราะว่าท่านเนี่ย ต้องบริหารประเทศเพราะงั้นเรื่องภายในพรรคเนี่ยท่านก็ไม่รู้ท่านก็คุยกับหกคนเนี่ย ข่าวว่าการคุยใน ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยไม่จบที่สุดนายกก็ชวนทั้งหกคนเนี่ยไปคุยต่อ กันที่บ้านพักรับรองของท่านก็อยู่ในรหนึ่งรอก็ใกล้ๆกับมูลนิธิป่ารอยต่อท่านผู้ชมแต่ว่าการคุยรอบนี้เนี่ยก็มีการเชิญ สามปอมาด้วยมีการเชิญพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดาพี่กลางรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็เชิญพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาด้วยที่สุดก็มีการปิดบ้านคุยกันท่านผู้ชมปิดบ้านคุยกันที่บ้านพักรับรองของพลเอกประยุทธ์ซึ่งปกติเนี่ยท่านก็นัดไม่บ่อยถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญจริงคราวนี้ก็นัดแปดคนนี้ก็ไปคุยกันแล้วก็ได้มีการคุยกันแบบ แหมต้องบอกว่า แบบ จริงๆจังๆเกี่ยวกับปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ ทุกคนก็สะท้อนปัญหาว่ามีปัญหามีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่สุดทั้งหมดก็เห็นตรงกันท่านผู้ชมว่า ตั้งแต่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมาเป็นเลขาธิการพรรคคือเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรคตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย พรรคพลังประชารัฐมีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหามีแต่ความวุ่นวายก่อนหน้านี้พอหลังร้อยเอกธรรมนัสมาเป็นเลขาธิการพรรคก็อย่างที่รู้ก็คือเรื่องของมีขบวนการ ต้องการคว่ำนายกแซะนายกให้ล้มในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาถึงขนาดไปจ้างพรรคเล็กไปคุยกับพรรคเล็กเกี้ยเสียกันเรียบร้อยว่าจะล้มพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาให้ได้แล้วก็เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่ มีข่าวถึงขนาดว่ามีการรับงานจาก โทนี่วูดซัมมาล้มนายก เรื่องนี้ คนที่เป็น ไอ้โม่งเป็นต้นเหตุก็อย่างที่รู้ตอนหลังเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็ออกมายอมรับว่าเป็นคนเดินเรื่องนี้มีคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นี่ก็เป็นลูกหาบดำเนินการเรื่องนี้ด้วยก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องร้อนแล้วก็ที่สุดก็นำมาสู่การปลดทั้งสองคนพลเอกประยุทธ์ก็ใช้ดาบอาญาสิทธิ์ปลดร้อยเอกธรรมนัส ปลดคุณนฤมลออกจากรัฐบาล แล้วก็ที่สุดทั้งสองก็ขาลอยไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เรื่องก็เงียบไปแต่ว่าระหว่างนั้นก็มีปัญหาตามมาตลอด มีกระแสข่าวว่ามีความขัดแย้งระหว่างตัวสองปอก็คือพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ก็คือพลเอกประวิตรซึ่งตอนนั้นมีข่าวว่าถือหางคุณนฤมลถือหางร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็ไม่พอใจพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ไม่พอใจพลเอกประวิตรเหมือนกันต่างฝ่ายต่างก็ไม่พอใจ แล้วก็ภายหลังจากนั้นก็มีการเสริมทัพท่านผู้ชม ฝ่ายพลเอกประวิตรก็ดึงพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาน้องรักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเป็น ประธานยุทธศาสตร์พรรคซึ่งตอนนั้นก็ถูกมองว่าเข้ามาผนึกกำลังกับร้อยเอกธรรมนัสเพื่อที่จะ บล็อก พลเอกประยุทธ์ฝ่ายพลเอกประยุทธ์ต่อมาก็ส่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคท่านก็เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นอดีตรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเรื่องแก้ปัญหาเรื่องการบินไทยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยให้นายกก็นายกก็ส่งคุณพีรพันธ์เนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคต่างฝ่ายต่างก็มีดันคนของตัวเองเข้ามา ในขณะนั้นก็มีปัญหามีกระแสข่าวว่าสสกทมของ พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ก็มีข่าวว่าไม่สบายใจเรื่องการทำหน้าที่ของร้อยเอกธรรมนัส ประกอบกับช่วงนั้นก็มีกระแสข่าวว่าปลัดชิงคุณฉัตรชัยพรหมเลิศก็เตรียมจะตั้งพรรคเพราะงั้นก็เลยมีข่าวไปประจวบเหมาะกันว่าสส พลังประชารัฐภาคใต้เนี่ยประมาณสิบสี่คนเนี่ยก็เตรียมที่จะย้ายจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไปอยู่กับพรรคใหม่ที่ปลัดชิงจะตั้งขึ้นมา ก็สร้างความไม่พอใจให้กับร้อยเอกธรรมนัสที่สุดก็ มีการทำโพลท่านผู้ชมเรื่องของการทำโพลนี้ก็ทำแต่เฉพาะภาคใต้แล้วก็มีการสำรวจอย่างที่ออกไปว่า สิบสี่สสภาคใต้เนี่ยที่สุด ร้อยเอกธรรมนัสทำโพลนี้ก็ผ่านเกณฑ์แค่สี่คนที่เหลืออีกสิบคนนี้ก็ไม่ผ่านเกณฑ์แต่ว่าเรื่องนี้ก็ทำให้สสภาคใต้เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า เป็นกลเกมการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสที่ต้องการบีบสสภาคใต้ คือบีบลักษณะหนึ่งก็คือมองว่าภาคใต้สสภาคใต้กลุ่มนี้เนี่ยหัวแข็งเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนพลเอกประยุทธ์เนี่ยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เป็นกลุ่มสสภาคใต้สิบสี่คนนี้แหละท่านผู้ชมที่เป็นกลุ่มแรกในการเดินเข้าไปให้กำลังใจ พลเอกประยุทธ์ให้ต่อสู้กับอำนาจมืดให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเพราะงั้นร้อยเอกธรรมนัสก็เลยผูกใจเจ็บและก็เหมือนลักษณะว่าพยายามที่จะหาทาง ลดบทบาทหรือขับสิบสี่สสภาคใต้เนี่ยออกไป และก็เรื่องโพลเนี่ยก็ถูกมาใช้มาเป็นกลเกมใช้มาเป็นเครื่องมือในการกดดันโดยระบุว่าไอ้คนที่ไม่ผ่านสิบคนเนี่ยคะแนนนิยมไม่ถึงเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการพิจารณาในการส่งลงเลือกตั้งครั้งหน้าที่สุดปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ ทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยกระเพื่อมสั่นคลอนแล้วก็สสหลายคนเนี่ยก็แสดงความไม่พอใจ ก็ไปสะท้อนกับหัวหน้ากลุ่มหัวหน้ามุ้งสะท้อนกับแกนนำ พรรคพลังประชารัฐที่สุดก็นำไปสู่การแก้ปัญหา ก็ต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ท่านก็ไม่ได้พูดเรื่องการเมืองมาเลยตั้งแต่มีปัญหาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าท่านมีการเรียกแกนนำพรรคพลังประชารัฐหลายคนไปคุยกัน ข้อสรุปก็คือว่าจะมีการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคเนี่ยใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของการปรับ ซึ่งมีแนวโน้มแน่นอนว่าจะต้องมีการปรับ ร้อยเอกธรรมนัสคุณณฤมลรวมถึงคุณไผ่ลิกหรือว่าใครก็ตามที่เป็นก๊วนเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสนี่ออกจากกรรมการบริหารพรรค ล่าสุดนี้พลเอกประวิตรท่านก็ยืนยันแล้วว่าได้มีการ คุยเรื่องนี้จริงๆกับพลเอกประยุทธ์แต่ท่านก็ยังอ้อมแอมยังอุบไตว่า จะเปลี่ยนยังไงแนวทางตอนนี้ก็คือว่า อาจจะให้กรรมการบริหารพรรคนี่ลาออกไปครึ่งหนึ่ง เพื่อให้ กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันของพรรคพลังประชารัฐซึ่งปัจจุบันนี้มี ยี่สิบหก คนเนี่ยหลุดไปหรือไม่สองก็พลเอกประวิตรอาจจะลาออกเองพอหัวหน้าพรรคลาออกเนี่ยกรรมการบริหารพรรคก็หลุดไปหลังจากนั้นก็มีการตั้งกรรมการบริหารพรรคคนใหม่ขึ้นมาตอนนี้กระแสข่าวก็คือว่ามีความเป็นไปได้นะท่านผู้ชมว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะลงจากหิ้งลงจากตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยตัวเองเพื่อคุมการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตแล้วก็เพื่อไปสู้กับ พรรคทักษิณพรรคของคุณโทนี่ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะดันคนในครอบครัวเขยใหญ่ พี่เมีย ภรรยาแม้แต่ลูกสาวอย่างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็มีข่าวเพราะงั้นอนาคตเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะต้องลงมาลงมาคุมพรรคพลังประชารัฐด้วยตัวเองแต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเป็นที่แน่นอนแล้วว่า จะมีการผ่าตัดจะมีการล้างไพ่มีการรื้อใหญ่กรรมการบริหารพรรค พลังประชารัฐแน่นอนว่าร้อยเอกธรรมนัสคงหมดเวลาที่จะ ทำงานในกรรมการบริหารพรรค พลังประชารัฐแล้วรวมถึงคุณณฤมล รวมถึงคนที่เป็นก๊วนเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสด้วย แต่ว่าในส่วนของพลเอกประวิตรเนี่ยก็ต้องดูในอนาคตว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์เนี่ยคุยกันแล้วจะวางตัวลักษณะยังไงพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคต่อไหมหรือขยับพลเอกประวิตรขึ้นไปเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคและให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนแต่อย่างไรก็ตามสูตรนี้เนี่ย กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ แกนนำพรรคชุดใหม่แน่นอนว่า จะไม่มีชื่อร้อยเอกธรรมนัสคุณนฤมล ในกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนเพราะว่านับไปนับมานะ สี่ห้า เดือนที่มาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน พรรคพลังประชารัฐมีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหามีแต่ความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น แผนที่คุณร้อยเอกธรรมนัสเคยพูดว่าจะทำให้พรรคพลังประชารัฐรุ่งเรืองเป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ยต้องบอกว่าล้มไม่เป็นท่าล้มเพราะว่าตัวของท่านเองที่ไม่รู้จักจุดยืนไม่รู้จักประมาณตัวเองล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมแม้กระทั่งล่าสุดนะ นักข่าวไปถามว่า ตกลงแล้วอนาคตเนี่ยพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสก็ยังบอกว่าเรื่องนี้พูดไม่ได้เพราะพรรคเนี่ยเป็นสถาบันทางการเมืองการไปพูดจะว่าจะส่งใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะกลายเป็นการพูดส่งเดช เพราะงั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องถามหัวหน้าพรรคต้องถามกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ต้องคุยกับประชาชนนี่ท่านผู้ชมร้อยเอกธรรมนัสยังพูดแบบนี้ถ้าท่านเป็นนายกถ้าท่านเป็นพลเอกประยุทธ์ท่านจะรู้สึกยังไงอย่าลืมว่าพลังประชารัฐที่ลืมตาอ้าปากเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาลมายาวนานได้ทุกวันนี้เพราะใครเพราะเอาชื่อพลเอกประยุทธ์ไปขาย เพราะมีพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตหัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำพรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐถึงได้ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเข้ามาแล้วไม่ดู ไม่ดูตัวเองไม่ศึกษาพรรคไม่ศึกษาการเมืองให้ถ่องแท้ที่สำคัญยังไปเล่นแง่ยังไปงัดข้อกับพลเอกประยุทธ์แล้วก็ ถึงแม้จะพลาดไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักประมาณตนไม่รู้จักถอย แล้วก็ที่สุดก็สร้างเรื่องราวไม่หยุดจนมาถึงขั้นสุดท้ายที่ผมบอกว่าล่าสุดนี้ก็ น่าจะ ถึงจุดแตกหักระหว่างพลเอกประยุทธ์กับร้อยเอกธรรมนัสแล้วและก็ มีแนวโน้มว่าร้อยเอกธรรมนัสจะต้องไป อย่าลืมว่าแม้ร้อยเอกธรรมนัสจะได้ชื่อว่าเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรแต่ว่าความเป็นน้องรักของร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประวิตรกับความเป็นน้องรักระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะผู้ชมเพราะว่าพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านร่วมเป็นร่วมตายร่วมกินร่วมนอนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายสิบปี ผ่านความทุกข์กันมามากไม่เหมือนร้อยเอกธรรมนัสที่เพิ่งเข้ามาประเดี๋ยวประดาวเทียบกันไม่ติดวัดกันไม่ได้เพราะฉะนั้นอนาคตร้อยเอกธรรมนัส คุณนฤมลต้องไปแล้วก็ต้องพ้นจากกรรมการบริหารพรรคอย่างแน่นอนส่วนตัวหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในอนาคตจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรหรือจะเป็นใครเลขาจะเป็นคุณพีรพันธ์หรือไม่ ก็ค่อยมาติดตามชมกันค่อยมา ดูกันในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะครับถ้าท่านชอบเนื้อหาชอบคอนเทนต์จากคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้เพื่อติดตามเนื้อหาโดนๆคอนเทนต์ดีๆ เรื่องเด่นๆจาก TOPNEWS